ครับ
พี่ท็อปเมื่อรูปกับพี่เจนสุดา
ครับ
ค่ะเห็นรู้ข่าวแล้วใช่ไหมคะ
ได้ยินข่าวมาแล้วครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ค่ะ จริงๆมันเป็นยังไงคะ
อา
ก็ยอมรับครับว่าตอนแรกเห็นข่าวก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยแบบ มันมีอีกแล้วเหรอก็คือนึกว่ามันน่าจะจบไปแล้วระหว่างผมกับเจนนะครับ
ค่ะ
ก็มันก็ไม่มีอะไรครับจริงๆผมก็เป็นห่วงกับข่าวนี้เหมือนกันว่า
อืมอืม
เจนจะโอเคหรือเปล่าเพราะว่าก็เจออย่างนี้มาตลอด
อืม อืมอืม
ในระยะเวลา หลายๆเดือนที่ผ่านมาครับ
อืมอืม เขาออกมาพูดแล้วว่าเขาห่วงความรู้สึกของแพมมากที่สุด
ครับ
ค่ะพี่ท็อปว่าไงคะ
ครับ ก็เช่นเดียวกันครับก็ต้องขอบคุณเจนผมเองก็เป็นห่วงความรู้สึกของแพมแต่ว่าจริงๆผมก็เป็นห่วงความรู้สึกของเจนเขาเหมือนกันว่าเขาจะโอเคไหมอย่างเงี้ยครับ ครับ
จริงๆรูปนั้นเป็นไงคะมันเป็นภาพมุมกล้องหรือว่ายังไงคะพี่ได้เห็นรูปไหม
ผมเองไม่เห็นรูปนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่เห็นแต่ได้ข่าวมาว่าแบบว่ามีว่าจับมือกันอะไรเงี้ยครับ
จับมืออา
แต่ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีนะครับ
อืม
ภาพแบบนั้น
อืม
ซึ่งปกติที่เจอกับเจนทีไรก็จะเป็นงานทุกทีอะครับ
แต่มีเดินด้วยกันสองคนใช่ไหมคะ
อืม
ก็เป็นไปได้แต่ว่ามันอย่างวันนั้นนะครับก็ไม่ได้ไปทำงานแค่2คนครับก็มีหลายคน
อืม
แต่มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นแบบอยู่ด้วยกัน2คนเราไม่ได้เจอกันปกติผมกับเจนก็ไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งพอเจอกันก็จะมีอะไรก็จะมาอัปเดตกันจะมาคุยกันอย่างนี้อยู่แล้วอะครับ
อืมแพมว่าไงบ้างคะเรื่องนี้
อืม
แพมอะครับ
เออ
เวลาผมเห็นข่าวอะไรแบบนี้ครับผมจะรีบส่งให้เขาดูก่อนเลยครับ
ค่ะ
เพราะไม่อยากให้เขาได้ยินจากคนอื่น
อืม
แล้วก็แน่นอนครับคนอื่นก็ส่งข่าว ให้เขาดู เหมือนกันครับเพราะว่าก็แอบทราบมาว่าแพมเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ก็รู้สึกโอเคเพราะเราเห็นก่อนก็จะรีบส่งไปก่อนเนี่ยครับเผื่อมีคนส่งมาให้ดู
อืมอืม
อืม
ครับ
เขาว่าไงบ้างคะได้ถามเราไหมคะว่ายังไง
เราเออ
แพมเขาเป็นคนนิ่งๆนะครับเขาก็ไม่ ได้พูดอะไรครับเขา ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
เรามีแอบหวั่นไหมคะว่าเขาจะคิดอะไรในใจ
ก็เป็นห่วงความรู้สึกของแพมนะครับว่าแพมเขาจะโอเคจริงหรือเปล่าแต่ว่าด้วยสไตล์แล้วก็นิสัยของแพมเองเนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงนิ่งๆแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรอยู่แล้วแล้วก็ตั้งแต่ที่มีข่าวผมกับแพมก็ยังไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าก็ เนี่ยครับ ก็มีงานที่ยังไม่ค่อยตรงกันก็ถ้าจะเจอแพมอยู่ด้วยกันทีก็น่าจะ weekend ที่8วันที่8นะครับ ก็ ครับ
หลายๆคน
เหมือนกับว่ากำลังจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมีข่าวนี้มันจะยิ่งซ้ำรอยเดิมไหมคะ
จริงๆข่าวนี้ผมก็เป็นห่วงนะครับผมคงรู้สึกเหมือนเจนแหละก็คิดว่ามันน่าจะจบไปแล้วอะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่าเราสองคนก็เป็นเพื่อนกันแล้วเราก็เป็นคนที่ ก็ทำงานด้วยกันด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนกันด้วยอย่างเงี้ยครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้แต่ก็เป็นห่วงความรู้สึกของเจนแล้วก็เป็นห่วงกับหนุ่มๆของเขา เหมือนกันว่า
อืม
เขาจะเข้าใจผิดกันไหมเพราะว่าก็กลัว ว่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดเหมือนกันกับในฝั่งของเขาอะนะครับ
แต่ขาเตียงเรายังแข็งแรงใช่ไหมคะ
ยังแข็งแรงอยู่ครับผมก็คิดว่าข่าวที่เกิดขึ้นมาก็น่าจะเป็นความเข้าใจผิด
อืม
ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากไปกว่านั้นนะครับผมกับเจนเองก็ ก็เป็นเพื่อนกันครับไม่ได้มีอะไรที่มากกว่านั้นจริงๆก็ถ้าใครเห็นอะไรยังไงก็อยากให้เข้าใจครับว่าเราเป็นเพื่อนกันผมก็ไม่ได้คิดอะไรและเจนเองก็ไม่ได้คิดอะไรกับผมเช่นเดียวกันครับ
Weekend นี้จะถือโอกาสไปเคลียร์แล้วก็ไปเติมความหวานให้แพมเลยไหมคะ
อะไรนะฮะ
Weekend นี้ที่บอกว่าหยุดยาวจะแบบไปเติมความหวานให้แพม
weekend หน้า
อ่า
weekend นี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกแล้วครับ ก็เนี่ยครับก็เลยรีบวางแผนครับ <laughs> รีบวางแผนว่าแพมเขามีเวลาว่าง weekend ที่ 8 9 10นะครับ
อืม
ก็มองกันอยู่ครับว่าจะไปสักที่หนึ่งที่จะไปอยู่ด้วยกัน2คนครับเพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ครับผมกับแพมต่างคนต่างทำงานนะครับพอมันมีเวลาที่เห็นว่า จะอยู่ด้วยกันได้ก็รีบล็อกไว้ก่อนเลยครับก็หวังว่า weekend นั้นก็คงจะได้เคลียร์
อืมอืม
หวังว่าคงจะได้คุยกับแพมและทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นอะไรเพราะแพมกับเจนเองก็มีโอกาสได้เจอกันบ้างครับ
อืมอืมพี่ท็อปมันมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่คราวที่แล้วที่เบลนี่มามีคนเห็นว่าไปกินข้าวด้วยกัน
ครับ เอามีคนเห็นนะฮะ
ค่ะจริงไหมคะ
ครับ จริงครับจริง
อืม
คราวแล้วก็ไปทานข้าวด้วยกันมาครับแล้วก็เจอกันจริงครับ
อืมอืม อืมอืมกลัวไหมคะว่าใครจะเข้าใจผิดเพราะเราเป็นแฟนอะไรอย่างงี้
โอ้ยไม่น่าจะเข้าใจผิดละมั้งก็ผมก็ไปกับไดซ์ด้วย
อืมอืม ค่ะ
ฮะแล้วก็ชอบไดซ์มากเลย
อืมอืมอืม
ก็พามาเจอกันแล้วก็ไม่ได้ไปกัน2คนด้วยนะครับ
อืมอืม อืมอืม
ก็อยู่ด้วยกัน3คน
อืมอืม
ก็ไม่มีอะไรครับอย่างคราวนี้เขากลับมาก็พยายามนัดกันอยู่ครับ
อืมอืม
เพราะว่าก็กลับมาสั้นมากเหลือเกินมาแค่อาทิตย์เดียวแล้วก็อยู่สมุยซะ
ค่ะ อืมอืม
เกินครึ่งนะฮะ
อืมอืม
ก็ต้องหาเวลาที่เขาอยู่ในกรุงเทพ3วันนี้เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้คงจะเจอกัน
ได้ยินดีกันไหมคะว่าเขามีน้องแล้วได้ยินดีกับเขาหรือยังเอ่ย
ยินดีแล้วครับยินดีไปเรียบร้อยแล้วครับเขาบินมาถึงก็โทรมาหาครับ
มี อืมอืม อืมอืมอืม
ก็แอบเห็นข่าวแล้วก็ส่งบอกเขาอยู่แล้วครับว่ายินดีด้วย
อืมอืม อืม อืม
ครับก็แอบแซวครับเพราะว่า
อืมอืม
เขาปกติต้อง fit and firm
อ่า
แต่คราวนี้กลับมารู้สึกว่า มีพุงเล็กๆนิดหน่อย
<laughs>
ครับ
อืมโอเคเตรียมของขวัญไว้รับขวัญหลานไหมคะ
อ่ะ
ก็เตรียมครับแต่ว่า ก็อยากให้เขามาเรื่อยๆครับคือผมกับเขาก็สนิทกันแล้วผมกับไดซ์เองตอนนี้ก็เพิ่งทำความรู้จักกันก็
อืมอืม อืม อืม
ผมก็ ประทับใจในตัวแฟนของเคทมากผมว่าเขาเป็นคนที่โชคดีที่ได้แฟนที่น่ารักมากนะครับ
อืม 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 อืม
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงกับชีวิตถ้าเขามีโอกาสได้มาเมืองไทยหรือมีลูกมาที่เนี่ยครับแน่นอนผมมีการรับขวัญหลานอยู่แล้วผมชอบเด็กอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
ไม่รู้ว่าเขาจะมีเวลามาเมืองไทยได้มากน้อยขนาดไหนตอนนี้สเกจเขายังแน่นๆอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมาได้บ่อยขนาดไหนแต่ถ้ามาก็มีโอกาสก็คงจะได้เจอกันครับ